กดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้หนูด้วยไปบ้างด้วยนะคะ
กลายเป็นหัวหมู
ก็ปลาต้องใส่ของ
อ๋อ มันกลายเป็นหัวหมู หัวหมูหัวหมา มีอะไรให้ปรากฏได้บ้างเนี่ยลองสิ
นี่ไปเก็บตังก่อนเลย
อ๋อ ไม่มี มีแต่มันนี่ มันนี่ ยูดเลย ปาเจอแต่มันนี่ มันนี่ แล้วเครื่องนี้คือเครื่องทำอะไร คาบนะ เนสโกะคาบ
เฮ้ยอะไรอ่ะ
มันคือเครื่องคาบให้กี่เปอร์เซ็นต์ไม่รู้เหมือนกันครับ fail สวยแล้ว ปาเอาเนสโกะไป
เฮ้ย เอาชิบงานอะไรดิ
ชิบุแงแล้ว
พาก็พลังเราแค่ส่ง
cancel กัน cancel กัน
อ่ะ
ตายเลยเนสโกะหายเลยก็
ไปไปส่งใหม่
ปาต้องไปสุ่มใหม่ มีแค่นี้เหรอ มันมีด่านต่อไปไหมลิลลี่
นั่นน่ะประตูว่าป่ะ
ไหนประตูวาร์ปค่ะ จริงด้วยรีบไปลองด่านใหม่กันไหม
เฮ้ย
เพราะเราต้องไปเปิดสัตว์ได้ดีกว่านี้สิครับ เปิดสัตว์เลี้ยงอ่ะ
เฮ้ยอาจารย์โกโจก็มาหาอีกนะ
เหรอคะ
ไม่ต้องใส่ด่านต่อไปจะมีอาจารย์โก
อ๋อต้องสิบห้าเคค่ะ หมื่นห้า
สิบห้า หมื่น
ต้องมีถ้วยหมื่นห้า
ป้า
จ้า
มาแข่งประลองกับเล่หน่อย
นี่สู้ปลาไม่ได้หรอก
ประลองกับเล่หน่อยเล่เล่
นี่สู้ปลาไม่ได้หรอก
ฮะเก็บเป็นใครจะชนะจะไหม
ปลานี่โหดสุดแล้วดูดาบปลาซะก่อน
ดูตาเฮ้ยดาบอะไรอ่ะ ดาบ
ดาบไม่ไงเรา
เอ้ยมา
เฮ้ยได้ต้องปลาต้องเอาจริง
อาจีครับพี่น้องเฮ้ยมาสู่สีแฮะ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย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 
เฮ้ย ยับ เลย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยปลาต้องเอาจริง อย่าให้ปลาเอาลี่แสนสามเลยเหรอ
อย่าให้เรียก ฮะ
อย่าให้ปลาต้องเอามี auto click ด้วยเหรอ
ไอ้คลิกคลิกคลิกไอ้ ไม่สนใจ
auto click auto click ไม่ได้ต้องเสีย
ใคร
Robux โอ้โหรีบไปเอาดาบลี่มาบ้างดีกว่าไปเอาดาบลี่มาบ้างดีกว่า
เฉือน
รีบไปเอาดาบอะไรมาเนี่ย รีบไปเอาดาบอะไรมา
ไม่บอก
ป้าไปเอาป้า ไม่ได้ป้าต้องได้ถ้วยทองลิลลี่ต้องไปหาถ้วยนี่เขาบอกให้เอาถ้วยเนี่ยหมื่นห้านี่เห็นไหม สิบห้าเคเนี่ยคือหมื่นห้าสิบห้าเคคือหมื่นห้า
หมื่นห้าเลยของเก
ใช่เราต้องไปเอาหนึ่งห้ามา
เออ เออ
ป้าป้าเข็มก่อนลิงลี่ไม่เท่าไหร่ห้าสิบนี่เขาเอาถ้วยทอง
ปะ
นี่มีแค่เจ็ดสิบเองป้าป้าก็มีเจ็ดสิบ
หนูลองไปสู้กับเรโมคุดูดิหนูชนะไหม
ใช่ใช่ต้องแลกกับคนที่ได้เยอะๆ
ก็คือเรโมคุกะ
เรโมคุปาสู้ไม่ได้เรโมคุปาสู้ได้เหรอลิลี่ลิ
เฮ้ย เฮ้ยหนูสูสีสูสีเฮ้ยหนูสูสี
ปากด auto เลย
เฮ้ยป้าเอวลั่นปัดลั่นปัด
ลี่ดู เฮ้ย เราชนะได้
เอวลั่นปัด
กด auto เลยกด auto เลย
จริงดิ
ได้เรโงคุอุ้ยเรโงคุได้ทีละร้อยเลยลิลี่แป๊บเดียวก็ผ่านด่านต่อไปได้แล้ว
พระเทพกัน
สี่สามร้อยเลย
ป้ารอหนูฟาร์มแป๊บรอหนูฟาร์มแป๊บ
กด auto เลย
ป้ารอรีบฟาร์มหน่อย
เอาที่ฟันนะอุ้ยเรโงคุเรโงคุ สี่ร้อยแล้วหมื่นห้าโอ้โหอีกนานไหมเนี่ยหมื่นห้ากว่าจะได้ เราไปอีกตัวหนึ่งที่มันเหนือกว่าเรนโงคุได้ไหม
กาเรกาเรเต
เขาชื่อตัวอะไรนะ
กาเรกาเรเนี่ย เออเป็นหนูจะ
เขาชื่อเขาชื่อตัวอะไรนะ
หนูเคยเรียกว่าไอตัวนั้นหนูเคยเรียกว่าเสาไฟฟ้า
จากไฟฟ้านะตัวนี้เหรอคะ
ใช่ค่ะมันชื่อเป็นพี่น้องกับ
เราสู้เขาได้ เราสู้เขาได้ไหม
อะไรตัวหนึ่งอะเป็นเพื่อนน้องกับตัวตัวเนี้ย ตัวเนี้ย
อู้ยโอ้ยปรากฏไม่ทัน โอ้กดไม่ได้ต้อง auto ปอปอต้อง
บวกพลังค่ะซะก่อน
auto
เราเรียก
ปาสู้ไม่ได้ ต้อง auto ซะแล้ว
โต
ดาบแบบรี่เลยดาบแบบมีแสงอ่ะ
ได้วิสาที่มันเป็นฉกฉกจึกจึก
นี่ปาลอง auto บ้างนี่ปา auto สู้ได้ไหมถ้า auto เฮ้ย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 สูสีว่ะลี่ถ้า auto อ่ะนี่ป๊าป๊า auto แล้วมันแรง
หนูออโต้อยู่แล้วเนี่ยหนูแพ้
auto แพ้เหรอคะโหป๊าป๊า auto อยู่ตรงกลางเลยลี่ เฮ้ยแต่เหมือน
โอ้ หนูต้องสู้แบบจริงจัง
นี่ป๊าป๊า auto เหมือนจะขยับขยับมาได้นะเนี่ย เฮ้ยเอ้ยเอ้ยเอ้ยสู้เขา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 เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยสู้เขาแต่นานมากเฮ้ย
เฮ้ย มาแพ้เถอะขอร้อง
สู้เขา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  โอ้นานมากอะแต่นานมากสู้ดาบดาบไม่ได้ป๊าต้องไปเปลี่ยนดาบใหม่ ป๊าต้องไปเปลี่ยนดาบใหม่สู้เขาสักหน่อยแล้ว สู้เขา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  สู้เขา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 
สาม ขอตัวแล้วได้ไหมตัวแล้ว
อย่างนี้ต้องได้หมื่นห้าต้องถึงหมื่นห้าจะไปด่านใหม่โอ้โหแต่นานมากเลยลี่กว่าจะสู้ได้
ตัวแล้ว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 
เอ้ยลี่ได้ตัวเลยนะ
เอ๊ะคามาโดะทันจิโร่
อ๋อลืมไปปลาสัตว์เลี้ยงหายไปตัวหนึ่งด้วยนี่
เราจะไปส่งกระชา
เราต้องไปเอาสัตว์เลี้ยงให้ป๊าป๊าจะชนะลิลี่ดู
คามาโดะทันจิโร่อีกแล้ว
อ่านว่าอะไรเนี่ยซานามิเหรอ
อินุสุจิ
เออลี่พันหนึ่งเลยล่ะ
ฮะ
ป๊าป๊าไปเอาสัตว์เลี้ยงก่อนลืมไปป๊าป๊าไปเอาสัตว์เลี้ยงก่อนสัตว์เลี้ยงสัตว์เลี้ยง อ๋อสัตว์เลี้ยง
โอเคหนูไปเทรดดีกว่า
สัตว์เลี้ยงอยากไปด่านใหม่จังเลยอ่ะ จะได้กดเงินคุ้มแต่ไม่ได้เดี๋ยวเราจะสู้ไม่ได้
ทันจิโร่ทันจิโร่ทันจิโร่
ต้องเอาสัตว์เลี้ยงมา
ดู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 
อันนี้คืออะไรอ่ะสมาร์ทเนี่ย
ทันจิโร่หายไปเลย
นี่ทำอะไร
ขอแล้ว
โกโอ้โหได้โกด้วยผสม
เฮ้ย เฮ้ยสีทอง
นี่คืออะไรสีทองสีทอง
สีทองขนาดอกสีทอง
ขนาดสีทองเรียกไปเค็มมาเหรอคะ
เออได้ตัวแรเลย
โอ้ยังโหดเลยค่ะ
ไข่
เอ้ยอีกอีกอีกสามสิบวิป๊าป๊าจะได้ไข่
แตกเลย เฮ้ย
double win
นี่สกุโอ้ได้ตัวแรมาเลยอ่ะ โอเคสัตว์
อีกสามสิบวิป๊าป๊าจะได้ไข่
ขนาดอกสีทองไม่เคยได้มาก่อนป้า
ป๊าดวนก่อนป๊า จ๋า
หนูอวดรวยหนูอวดรวยหนูอวด
ว่าอะไรไหน โอ้โหนี่ได้สามตัวครบ
หนูได้อวด
นี่ลี่สู้กับไอ้นี่ได้ยังเนี่ยไอ้ตัวหน้าบากเนี่ยจัดสิ เดี๋ยวที่ต้องซื้อดาบ
สู้อยู่
นี่ต้องเอาหมื่นห้านะถึงจะไปด่านต่อไปได้
เอาจริงดิ
ใช่ต้องชนะไอ้ตัวนี้แหละ
เฮ้ย อันที่อันที่เราสามารถกินยา
พันเก้าแล้ว
เฮ้ยไม่สามารถเลือกชุดได้ด้วย โอ้โหป้าอย่าเลือกชุดเลยค่ะ
เรลลี่เปลี่ยนยังเรลลี่เปลี่ยนไข่เข้ามายัง เรลลี่เปลี่ยนไข่เข้ามายัง เปลี่ยนไข่เข้ามายังคะ ไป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 โอ้โห
อุ้ยป้าสู้ได้ไงอ่ะได้
ป้าสองพันหกแล้วเดี๋ยวป้าไปซื้อไข่กัน
แป๊บนึงเดี๋ยวขอเดี๋ยวขอ
นี่ป้าป้าเคมไข่นะนี่ไงป้าป้าเอาจากไข่ที่เคมนี่แหละขอเป็นแรได้ไหมขอเป็นแร อ้าวคอมมอนทันจิโร่
คามาโดะทันจิโร่
โถเอ้ยเอาไปคราฟแบบลิลลี่บ้างดีกว่า
พี่ครับแบบนี้
เอาไปคราฟแบบลิลลี่
สีทอง
สีทองถึงจะเทพใช่ไหม
อะ ต้องใส่สองตัวแล้วให้มีดวง
ไหนอ่ะอ๋ออยู่ตรงนี้อยู่ตรงนี้ โอ้ย
เลือกไป
เดี๋ยวป้าจะไปคราฟละเอา ป้าจะไปคราฟ อ๋อดิที่ป้าสู้ได้เพราะป้ากินยาด้วยหรือเปล่า
ที่ไหน
เนี่ยไปตรงมาลิลลี่มาตรงเนี้ย แล้วไปกดที่ตรงขวดยา position เนี่ย มันจะมีเลขไหนที่มันเลขหนึ่งอยู่กดยูทได้เลย
อันนี้เหรอกดยา
มีไหมที่เป็นเลขหนึ่ง นี่ไงเลขหนึ่งวะเนี่ยเนี่ย
เฮ้ย
เนี่ยบูท
เฮ้ยเฮ้ยป้า อันนี้หนูซัดไปสองแล้ว
นั่นแหละที่ อ่ากดกดอันนึงอ่าพอแล้วกินอันเดียว
กินกินหมดเลย
นั่นแหละมันจะมีพลังเพิ่มขึ้น
กูซัดเลยซัดหนูหนูซัดหมดเลย
ซัดหมดเลย <laughs> เล่นทั้งคืนเลยใช่ไหมครับ
หนูซัดหมดเลยซัดหมดขวดเลย
อืมไปเลย
ป้า
ขอทองแบบรีได้ไหม เฟล ล้มเหลวหายเลยดิ โอ้ไม่อยากเล่นแล้วอ่ะปลาล้มเหลวอ่ะ
ทำไมปลาล้มเหลว
เอาอีกอันหนึ่งแล้วอีกอันหนึ่งอิโรสเกะอิโรสเกะขอทองหน่อยได้ไหมขอทองหน่อยได้ไหมขอทองขอทอง
ทำไมทำไมทำไมปลา เฮ้ย
เฮ้ยล้มเหลวหายสองตัวแล้ว แมวตัวนี้เล่นไม่ได้กียูนี่ตัวเทพเลยตัวเทพของป้าเลย ตัวเทพของป้าเลยเล่นไม่ได้เล่นแล้วลี่
โอ้โหปลาคาราโอเนี่ยคงรักเลยค่ะคาราโอเนี่ยคงแล้วหนูก็จำใจไถลงไป ปรากฏว่าดวงมันมาหา
ดวงอาหารเหรอ
สีทองเลย
ป้าป้าไม่เอาแล้ว
ดวงมันมีดวงอ่ะคนมันมีดวง
คนมันมีดวงด้วยป้าป้ากดเองก็ได้กดไขมาหนึ่งอัน ขอเทพๆหน่อยได้ไหม
คานาโอ
คานาโอคอมมอนโออยากได้กิยูอ่ะ
เราไปเทศดู
กิยู คานาโอสองคนเลยค่ะนี่
โอ้ โอ้โหป้าต้องเทรดได้นะคานาโอะอ่ะ
คานาโอเทรดเทรดเทรดไงคะ มาใส่คานาโอสองอันเลยแล้วกัน
ใส่แล้วไปเทรดซะ ป้าหนูจะเอาหนูจะเอาเนสโกะนี่แหละหนูจะไปสุ่มกาชาได้เนสโกะมาเมื่อไหร่หนูจะไปเทรดกับเขา เนสโกะ
ป๊าป๊าต้องไปปั๊มก่อน ให้ป๊าป๊าเคมยาได้ไหมอีกหนึ่งอะไรแล้วเนี่ยเคมยาเพิ่มพลังโจมตีเนี่ย
เฮ้ย ได้ทันจิโร่ เราบอกแล้วว่าหนูต้องเทรดทันจิโร่
นี่ใช้ยาเพิ่มพลังโจมตีเลย
กลายเป็นทันจิโร่โอ้จริงดิ บ้าเราจะเททันจิโร่
เทคืออะไรครับไปเนี่ยเหรอไปสุ่มแรนดอมมาเหรอคะ
อ้าว
อืม เร็วที่ป้ากลับมาเจอกับไอ้หน้าบากนี่แล้วค่ะป้าจะเอาถ้วยทองเยอะๆมีสัตว์เลี้ยงสามคนแล้ว
ล้มเหลว เราเป็นนิสโกกันนิส
อ๋อ ป๊าป๊าได้ซ้ำกันก็แปลว่าไปใส่เลือกได้แบบรี่ได้สิเป็นสีทองอ่ะ ในนี้ถ้าซ้ำกันมันจะดีขึ้นไหม
โอ้ยแอนคอมบอนโอ้โหหนูบอกแล้ว
เฟลเฟลเดี๋ยวมันหายหมด
หนูบอกแล้วว่าหนูต้องใส่อิโนสเกะลงไปจริงๆอ่ะ
เดี๋ยวมันหายหมดนะคะ
ใส่ไปเถอะ
เดี๋ยวมันหายหมดนะป๊าป๊าลองบ้างนี่ไงนี่ไง
ล้มเหลว
ใส่คานาโอสองตัวเลยค่ะคานาโอสองตัวครับ
โอ้โหป้าหนูใส่ซาซิมิลงไปได้ไหมโอ้ไม่ได้ซาซิมิของร้าน
เดี๋ยวมัน fail หายเลยนะคะ
เหลือแค่สองตัวไปเถอะ
รี่รี่ดูปลา fail เดี๋ยวมันจะหายหมดนั่นปลาเรือแต่กี่ยูอีกแล้ว
ป้าเรือไปอยู่ไม่ห้ามเทอีตัวนี้ลงไปสองตัว
เราต้องไปด่านใหม่สิไปเก็บถ้วยทองดีกว่า
เออ
ไปด่านใหม่แล้วเราจะได้เปิดไข่ที่แบบดีกว่านี้
ดีกว่านี้ไอ้ป้าว่าลองไปด่านไหนกันปะ
ด่านใหม่ไม่ได้ต้องมีหมื่นห้าค่ะ
ถ้าหนูไปได้ป้าก็ไปได้
อ้าวนี่ลองไปได้เหรอ
ลองไปดีกว่า
ไปไม่ได้มันต้องมีหมื่นห้าค่ะ
มาเลย
มันต้องไปสู้ไอ้พวกนั้นให้ได้หมื่นห้า ลี่ ปาได้กี่ยู
ฮะ สามกันเลยเหรอ
ใช่ปาได้สองอันเลย ปาใส่กี่ยูสองอันได้ไหมเนี่ย จังเทพ อย่างนี้ป้าก็สู้กับไอ้นี้ได้แล้วสิ ไหนลองใหม่สิจะเร็วขึ้นไหมป้าจะได้ปั๊มไปด่านใหม่ มา เร็วขึ้นไหมเร็วขึ้นไหมเร็วขึ้นไหม มันจะเร็วขึ้นนะเนี่ย มันช้า ไปด่านไปนั่นดีกว่า ไป อะไรนะที่มันเป็นธาตุไฟอ่ะที่มันเป็นไฟอ่ะ มันจะเร็วกว่าไหม
ลืมแล้วเหรอ เห็นปะเนี่ย
นี่เหรอ ไอ้นี่สู้ตัวนั้นได้ยังสู้ตัวเนี้ย มันจะได้ทีละพันเลยนะ
ไม่ได้สู้แค่ตัวนี้
เอาแล้วรีเทรดกับปลาได้ไหมงั้น
เฮ้ยป้าต้อง rebirth ก่อนนะ
ต้อง rebirth เหรอ
เฮ้ย ลอง rebirth ป้าเพื่อเทรดกันดิ
เทรดก็รีเดี๋ยวปลาปลาให้กิยูไปตัวหนึ่ง เนี่ยถ้าปลากดเองปลาสู้ไม่ได้เลย เนี่ยกดเองสู้ไม่ได้
เฮ้ยป้า ป้า มันสู้ยังคืนเลย ป้ามันสู้ตั้งคืนเลย
สู้เลยปลาสู้ไม่ได้ถ้ากดเองนี่ลองกด auto ใส่ตัวนั้นสิสู้เผื่อสู้ได้ กด auto ใส่ตัวนั้น
ป้ามันสู้ยังคืนเลย มันกระ กือ
ทำไมถึง trade ไม่ได้ rebirth อ่ะ
เดิ นเดิน
invite skin new อ๋อมันเทรดกับผู้เล่นไม่ได้เหรอ invite invite Q
ห้าหมื่นใช่ไหม
invite invite friend
ได้ให้ห้าหมื่นใช่ไหมหนูมีแปดหนูมีแปดสามพัน
แปดสามพันได้เหรอ
ป้าเฮ้ยป้าหนูมีเท่าไหร่ไม่รู้เรื่อง
เจ็ดร้อยเองเก้าร้อยเอง
ขาดแค่อีกอัน
ขาดเป็นพันเลยค่ะเออไม่เจ้า
โอ้แม่เจ้าเอ้ย
เทรดได้ไหม
ไปหนูสู้ยังเช้าเลย
สู้ถึงเช้าเลยเหรอเดี๋ยวที่ลองไปตัวโหดนั้นดูสิเผื่อได้แล้ว
ไม่อะหนูจะทิ้ง
รีเบิร์ด รีเบิร์ดต้องมีสี่พันในลิลลี่สโตร์เหรอ
อุ้ยป้าถ้าป้าถ้าป้าเติม Roblox ให้ลิลลี่เอาไปซื้อตัวนี้ให้ได้
ว้าซื้อทำไมกันเราไม่ต้องเติมเราเล่นนี้ได้เลย ไม่เติมหรอก เออเราเคยเขาเติมกันลิลลี่ลิลลี่ลี่สู้ได้ไหมลิลลี่สู้ตัวนั้นสิ
ป้า ป้าเรามาไป ฮะไอตัวเนี้ย
ใช่ลี่สู้ตัวสุดท้ายลี่แบบ auto ดิกด auto ถ้ากดเองเรากดไม่ทัน
เฮ้ยอาจารย์โกโจสตูรูเหรอ
เหรอ ถ้ากดเองเรากดไม่ทันค่ะเราต้องกด auto กดแบบ auto
ไม่เราจะกดอีก
กดเองกดไม่ทัน เนี่ยกดเองกดไม่ทันต้องกด auto ค่ะป๊าป๊ากดกดเองก็แพ้เขา ลองนี่ลอง auto ดูสิ auto ให้ไม่ใช่ไม่ใช่ทางนี้อ่าเลือกเลยสุดท้ายนั่นแหละ สู้ได้ไหม ยังไม่ได้เลย
ทำไมอ่ะ
เฮ้ย
เฮ้ย
มาได้กี่ยูสามอันลีลี่ลองมาสุ่มดูสิเผื่อมันแจก
เอาเลยเอาเลย
มาสุ่มดูสิเผื่อมันแจก พาได้กี่ยูต้องสามอันน่ะ
เอ้ยไปลองไปเทรดดูดิ เทรด
เหลือไอ้พวกนี้ไม่ใช้แล้วเดี๋ยวเอาไป trade trade ทิ้งให้หมดเลยนะ
เอากียูไปเทรดด้วย
กียูไม่เอากียูเอาไว้ใส่สิกียูตัวโหดเลยนะเนี่ย
โอ้กียูไปเทรดสิกียูกระจอกจะตายไอ้ที่เทรด
กี กียูโหดสุดแล้วค่ะ
ไม่อาจารย์โกโจต่างหาก
อาจารย์โกโจมาจากไหนอาจารย์โกโจต้อง map ถัดไปหรือเปล่า
ก็นี่ไงไม่
เฟล คานาโอะคานาโอะ fail
ป้า
รีปา fail ตลอดเลยอะไม่เอาแล้ว
รู้แทบจะได้ไปได้
อ๋อลี่ลี่ลองกดอีกทีได้กียูมาไหม
เฮ้ย
ลี่ลองกดอีกทีดิกียูโหดสุดแล้วนะ
กิวโหดสุดกิวคือตรงไหน
ลี่ลี่ลองกดสุ่มมากียูที่กด E นี่กดตัว ได้ไหมกียูลี่ยังไม่เคยได้มันต้องได้บ้างสิ ไม่ได้เข็นย่าเอาอีกทีนึง
เคนยะเฮ้ยเคนยะเป็นรอหอ
อีก
อีกสองไฟ
อีกทีหนึ่งลิลี่มีตั้งเยอะลิลี่มีถ้วยตั้งเยอะอีกทีหนึ่ง
ทีนึงโอ้ยไม่ได้กิวแน่โอ้โหเสียว
โอ้อันนี้มาเต็มเลยเอาอีกทีหนึ่ง
อีกทีนึงอีก ทีนึงอีกทีนึง
cancel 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 มาไหมมาไหม
เฮ้ยเฮ้ย
เอ้าทำไมตัวนี้มาเยอะจังเลยไม่ใช่อันนี้ปลาเค็มของมากดอีกทีหนึ่งนี่มีตั้งเยอะจะไม่ได้เลยเหรอ เอ้ยทำไมเย็นยำมาเยอะจังเลยอ่ะ
จะไม่ได้ เออเคียงย้ายหนูบอกหนูจะเทรดเคียงย้ายหมดเลย หนูจะบอก
อ้าวทำไมเรียกกินยามาหมดเลย
เฮ้ย
เฮ้ยตัวนี้ขึ้นมาไปว่าได้ตัวนี้เหรอ
เฮ้ย
เฮ้ยตัวนี้ก็ควีนนี้แลนะเนี่ย
อะไร
อีกทีหนึ่งอีกทีหนึ่ง
ฮะ
ให้ป้าป้าไปกดบ้าง งั้นเดี๋ยวเราฝากคลิปก่อนเดี๋ยวเรามาเจอกัน
นี่ค่ะ
part สองก็ดีจะได้กี่ยูไหม
ฝากกดฝาก เฮ้ยภาษา
part สามฝากกดไลค์กดแชร์
ฝากกดไลค์กดแชร์กดแชร์ให้หนูป๊าป๊าเป็นใจหนูกับป๊าด้วยนะคะ
สวัสดีค่ะ
เราสุ่ม